วันนี้ลองไล่จับเจ้าแมงมุมแมวป่า Oxyopes มาส่องดูนวมของมันว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Lynx Spider พบได้ทั่วโลก 300 สายพันธุ์ ถึงแม้ว่ามันจะปล่อยเส้นใยได้ แต่ก็ไม่ได้สร้างเอาไว้สำหรับดักเหยื่อนะครับ จะแอบซุ่มโจมตีมากกว่า ความว่องไวปราดเปรียวทำให้เราไม่สามารถจับมันได้อย่างง่ายดายต้องใช้เวลาเกือบทั้งวันนะครับ ระยางขาคู่ที่เป็นสีดำๆเรียกว่า pedipalps พบในตัวผู้เท่านั้นนะครับ ส่วนปลายที่บวมออกคล้ายๆนวมเรียกว่า pedipalp ผมว่าลักษณะเหมือนคล้ายๆกับคิงคอง ผมได้ลด speed ของภาพลงมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นการเคลื่อนไหวของเจ้าแมวป่าได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่อย่างนั้นทุกคนอาจจะมองเห็นการเคลื่อนไหวของเจ้าแมงมุมป่าไม่ชัดเจนขนาดนี้ แมงมุมแมวป่า Oxyopes จะมี 6 ตาอยู่รอบหัว เรียงกันเป็นหกเหลี่ยม แล้วก็จะมี 2 ตาเล็กๆนะครับ อยู่ด้านล่างตาคู่หน้า ติดตามชมเวอร์ชันยาวในโหมดวิดีโอนะครับ